ความทรงจำว่าเคยมาเที่ยวแพร่นอนบ้านน้องเอิง บ้านพี่กุ้งพี่โอ
แพร่อากาศดีมาก
หนาวมากดี
นึกว่าไปถึงได้เลี้ยวไปนู่น
สี่สิบหกนาทีนะครับตอนนี้บริเวณด้านนอกนะครับที่
มาวันนี้วันที่
สามารถที่จะถวายสังฆทานได้ที่ด้านปูนลำปางนะครับในช่วงเวลาสายของวันนี้นะครับนะ
ต่อชะตาลดเคราะห์รับโชคเสริม บูชาตัวสิบสองราศี
ไว้ใส่เวลาไปไหนกัดแจงเล็กๆน้อยๆมัน
ได้มาแล้วของฝาก ตัวเองสวมของตัวเองก่อน อ้วน อ้วน
วาระต่อไปเนาะ
ไม่เคยนะ
เจติยาราชเจ้าอารามาธิปติตลอดกาลนานเทินสัพพิติโย โยมแม่พร้อมโยมก็ส่งมอบดอกยังมหาปุริสะบุญญาณจักร ก็ได้อ่านก็ได้ไหนก็ได้หมดเลย เลย
เขารีวิวใน TikTok ค่ะเป็นร้านเจ้าดังค่ะ
รีวิวใน TikTok
คุณป้าสมจิต
อ๋อ คุณป้าสมจิตนะคะ ชื่อร้านขนมเส้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่านี่ไง
ร้านขนมเส้นค่ะ คุณป้าสม
พี่กุ้งนะคะ คนเมืองแป้
พี่กุ้งคนงามค่ะ
โอ้ โอ้ ใส่หนึ่งอีกคนหนึ่ง
อืม
เรียนนะ
ข้าวผัดใส่จีน
ข้าวกันจีนนี่คือทำจากอะไรคะ
ใส่เลียด
เลือดนะข้าวเลือด
ข้าวเอ่อคลุกเลือดใส่แล้วก็ใส่หมูสับ
อ๋อ อ๋อ
กันจีนจีน
ข้าวส้ม ข้าวส้มก็คือข้าวผัดกับมะเขือเทศ ข้าว
มะเขือเทศ
ข้าวคลุกมะเขือเทศ
กัดของคนอื่น
อร่อยไหมไม่รู้ แต่ที่รู้ก็คือเกลี้ยงไม่เหลือสักหยด
อร่อยพริกเผ็ด อย่าใส่เยอะอ๋ออย่าใส่เยอะ
เย็นเย็น เย็นกี่โมง อันนี้คือกวานพะเยาอีกมุมหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ
ถาม
กดจี
ถามว่าไปทางไหนเนี่ย
พี เอสมาแล้วมันขึ้นมาให้พิกัดนี้ ซึ่งความเป็นจริงแล้วมันต้องอยู่ฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้น ก็ปักหมุดมากวานพะเยานะคะ ทุกคนค่ะ ก่อนจะเข้าเชียงรายนะคะ
ไม่ต้องกว้านพะเยานี่
ปรากฏว่าจี พี เอส พาเรามาอยู่ พามาอีกฝั่งหนึ่งนะ ทุกคนต้องระวังนะคะ ถ้าใครจะมากวานพะเยาโซนที่มีพญานาคแล้วก็มีลานกิจกรรมตรงนั้นให้ search คำว่าอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองค่ะทุกคน นี่ search อันนี้นะ อย่า search กวานพะเยานะคะ เขาพาปักหมุดไปอยู่กลางบึงแม่น้ำเลยค่ะ
เนี่ยเฉาก๊วย
เขาเอาใบเตยครับ
แล้วก็จะหลุดเสียงไม่ติดไฟนะ ไม่เอาเดี๋ยวมันไม่เย็น
อืม ได้ค่ะ นี่เดี๋ยวน้องไนท์แบ่งเอาไปแช่ในห้องเผื่อกลางคืนอยากกิน
ข้างในก็ ใส่น้ำยา รู้เลยว่าใช้น้ำยาเย็นไปเลยขึ้นนี้
อืม อู้โทษค่ะ
ตามเป็นมาส่งเขาได้เลย เจ้าที่เจ้าที่ เจ้าที่นี่ชื่อนี้อยู่
ออกป่าบอก
ผมแนะนำ
เอาตำปูปลาร้าหนึ่งค่ะ
ตำปูปลาร้า
<laughs> เอาตำปูปลาร้าใส่กุ้งสดค่ะ
ได้
กินอ่องปูไหมคะขอเป็นเป็นข้าวเหนียวค่ะ
เป็นข้าวเหนียวกี่ห่อดีครับ
พี่ พี่แจ็คเอาข้าวเหนียวด้วยไหม
หมูลืมต่อเคย
พี่กุ้งจะสั่งอะไรบากัง ผมจะสั่ง มีข้าวสวยสองข้าวเหนียว
แต่ชุดนี้สวยมาก
พี่ลุงมากินพัก
อ่าพี่
พักกับลาบ
ไม่มาสั่งก็ หนึ่งหมื่นบาท จำไม่รู้ไม่ได้เหรอ ที่เราไปที่อะไรแล้ววะ
ใช่
น้องไก่ มันเหมือนใบชะพูเลย
เออลดความดันนะลดความดันนะเนี่ย
ไม่เหมือนใบชะพูเลยอ่ะ
กินดู
ความดันไม่ไม่ขึ้นอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ต้องกินเบียร์ความดันก็ขึ้น อ่า
นี่เดี๋ยวมีคอนเสิร์ตนะ
พี่หน่อยคะ ค่ะ ชนค่ะ ชนครับน้องไนท์ชนครับ เออ ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอาไหมเอาไหมมาม่าร้อนๆก่อนนอน
เดินขวา <laughs> มีเต้นโชว์ด้วย
ซื้อน้ำเลย
นี่ไงดู <laughs> ไม่ลืมหูลืม้ตา
โอ ต่อให้ฝนจะตกเพียงใด
เหมือน เหมือนเขาโกรธอะไรอะไรกัน
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่เขื่อนแม่สวยจังหวัดเชียงรายนะคะ เอ๊ะใครพี่หน่อยจำได้ไหมทริปเวียดนามของเราแล้วก็พี่ชื่ออะไรนะคะ
พี่ต้อมค่ะ
พี่ต้อมขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ อย่าฟ้อง พี ดี เอ พี เอ หนูทีหลังนะ <laughs> วันนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าที่เขาบอกว่าเล่นแพเขื่อนแม่สวยนะคะ จะมันและสนุกแค่ไหนแต่ไม่ต้องรอให้เปียกน้ำเขื่อนนะคะ เปียกฝนก่อน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังวนรถอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ รอบนะคะ ยังหาจุดลงไม่เจอ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันค่ะว่าถึงที่นั่งซุ้มแล้วจะเป็นยังไงค่ะ ระวังขี้เลนเด้อ บอกบอกเพื่อนระวังขี้เลนเด้อ อันนี้ก็จะเป็นรถที่เขากำลังจะไปล่องแพกันนะคะ โอ้ยเดี๋ยวจะล้ม นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เขื่อนแม่สวยนะคะ ตอนนี้เราก็นั่งกันอยู่ตรงซุ้ม
โนโน เอาผิดด้านเนี่ยวะ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายแยก นี่นะครับเท่านี้นะครับ บ้านลุงน้อยนี่ก่อนอยู่ มันไม่ชอบมันไม่
ไม่นี่หน้าตาเหมือนแบบพร้อมแง้มใส่มากเลย
เมื่อคืนยังญาติดีกันอยู่เลยนะ
ชัปเปอร์ มันนี่
ใช่ไหม
ใช่หรือเปล่า มันนี่ อ่า ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปขนทรายค่ะขนทรายเข้าวัดหรือเปล่าคะ <laughs> นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีนะคะของชาวเหนือนะคะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงรายนะคะจังหวัดเชียงใหม่ค่ะอุ้ยไม่ได้นั่งท้ายกระบะแบบนี้นานมากอุ้ยฝั่งนู้นหน้าสวยมากหน้าขาวผ่องมากเลย
หนูไม่ขาว
เฮ้ยได้อยู่
โอนเองก็ไป
ไป ต่อที่วัด <laughs> อันนี้คือสภาพคนขนทรายนะคะหลังจากที่ ผ่าน
ไอเททรายเนาะ
ไปค่ะ เนี่ยนะคะเมื่อกี้เราไปขนทรายมา จากที่เราขนทรายมาเสร็จปุ๊บแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นประเพณีขนทรายเข้าวัด
นี่จ้ะ
วิถีอินฟู วิถีอินฟู
ไปล้างมือหน่อยนะ ป้า
ทากันแดดเหรอคะ ตอนนี้นะคะกำลังจะ move on กันไปที่อันนี้พลขับเราค่ะน้องเกม หนึ่งสองสามโอ้ยรถจะยกล้อไหมเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง น้ำยาแป๊บนึงขอตีนที่วางนิดเดียว โอเคอันนี้สามสาวสไปเกอร์ โอ้โห วางเท้าได้ไหม
เอาไปด้วยเข้ามา เดี๋ยวพี่แจ็คนั่นแหละหน้าไป
ตอนนี้ก็งง เออวินบอกว่าเดี๋ยวสองทุ่มผม มีสามร้อย
แม่เตื้อ
อันนี้เด็กแก๊งเด็กแก๊ง
ได้ยัง
โอ้แต่วันนี้ท้องฟ้าสวยมากเลยเนาะ
แดดก็สวยมาก
อืม ตอนนี้เดินมาได้ประมาณร้อยเมตร ยังเหลืออีกเก้าร้อยเมตรใช่ไหมคะ สงกรานต์คนอื่นเขาหาเบียร์กินกันส่วนเราหาอะไรคะ
กาแฟค่ะ
<laughs> เดินมาโลตัสเพื่อหากาแฟกินนะคะ ส่วนนี้ชาเขียวค่ะอยากกินตั้งแต่เช้าแต่ว่าน้ำแข็งหมดนะคะในจอมทอง อ่าไม่เป็นไรโอ้คนเต็มเลย ไม่ถึงครึ่งละ
จะควรเลิกสองใจรักเรามันผิด
ขากลับค่ะทุกคน เราก็เดินกลับกันนะคะ เพราะว่าวัดพระธาตุจอมทองกับบ้านน้องไนท์เนี่ยไม่ไกลกันนะคะ หน้ามืดนิดหน่อยอาจจะส่องทางนี้หน้าสว่าง ที่สภาพหน้ารอดูอยู่ได้แค่สองลำโพงนะคะ นี่สี่ทุ่มกว่าโพงไม้ค้ำที่สองเพิ่งจะผ่านไปค่ะ ถ้าเกิดอยู่ให้ครบนี่น่าจะประมาณตีหนึ่งตีสองได้นะคะ ทริปนี้เป็นยังไงบ้างคะ ลุงแจ็คสนุกไหม สนุก
แบตเตอรี่ออก และเราไม่อนุญาต
This is for cabin crew boarding complete อาทิเช่นเครื่องคอมพิวเตอร์แล็ปท็อป
This is an important announcement. Over your nose and mouth with the headband.